สวัสดีครับทุกคน เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ช็อกและพลิกความคาดหมายอย่างมากครับ เมื่อล่าสุดหลวงพ่ออลงกตได้ออกมายอมรับความจริงแล้ว หลังจากที่มีประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลที่ตั้งคำถามถึงประวัติการศึกษาของท่าน ที่มีการกล่าวอ้างว่าจบจากสถาบันชื่อดังอย่างโรงเรียนเทพศิรินทร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่หลายฝ่ายตรวจสอบแล้วไม่พบความจริงครับ และล่าสุดครับ หลวงพ่ออลงกตก็ได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองนะครับว่า โดยยอมรับอย่างชัดเจนว่าไม่ได้เรียนที่สถาบันเหล่านี้จริง โดยเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงความฝันส่วนตัวของท่านเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ประวัติการศึกษาที่แท้จริงแต่อย่างใดครับ นี่คือการเปิดเผยความจริงที่สั่นสะเทือนวงการครับ และอาจจะเปลี่ยนมุมมองของใครหลายๆคนที่มีต่อเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับวัดพระบาทน้ำพุครับ สวัสดีครับ